สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมานพงศวภาค อดีตเคยเป็นครูโรงเรียนสัพยาวิทยา ปัจจุบันหลังจากเกษียณก็มาเปิดสำนักงานทนายความให้ลูก ใช้มาตั้งแต่รุ่นมังกร Isuzu TFR ก็ใช้มา10 กว่าปีท่านี้ต่อมาลูกก็เริ่มมีหลาน ก็เริ่มมองหาว่าน่าจะมีรถใหญ่ๆ สัก7ที่นั่ง ก็คือ MU-X รุ่นใหม่ All New ปรับปรุงโฉมอะไรใหม่หมด เลยก็ปรึกษากับลูก ก่อนจะตัดสินใจซื้อเนี่ยว่าข้อดีข้อเสียมีอะไร อันดับแรกเลยก็คือ 1 เรื่องความประหยัดคือราคานี่ใช้ได้เลยนะไม่สูง แล้วเทคโนโลยีนี่เหนือเขาประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันเพราะใช้มาตั้งแต่มังกรทองแล้วนะ D-Max แล้วก็มารุ่นนี้ การประหยัดน้ำมันนี่เป็นเลิศ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีพอเห็นโฉมหน้าท้ายและข้างในดูหรูมีสไตล์อ่ะโดยเฉพาะด้านหลังลูกชายเนี่ยไปลองนั่งเลย บอกโอ้พ่อมันใหญ่กว่ายี่ห้ออื่นนะนั่งสบายเลยแถว3เนี่ยตกลงเอาไหมเอา แล้วก็มีหลาน2คนด้วยเพิ่มขึ้น ก็มองว่าเผื่อจะไปเที่ยวอะไรก็ จะได้ขนไปหมดใส่คันเดียวไม่ต้องไปหลายคัน ก็ขับดีฮะคือสมรรถนะอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าดีนะได้มีการปรับปรุงไม่ใช่โฉมอย่างเดียวปรับปรุงระบบ ความสะดวกสบายหรือการขับแล้วไม่เหนื่อยมันขับสบายทางเทคโนโลยีเลื่อนเบาะอะไรต่ออะไรและมีตัวอะไร control ที่พวงมาลัยสามารถเร่งได้สะดวกสบายทุกอย่าง ผมก็คงจะเชียร์อีซูซุบริษัทอีซูซุเนี่ยคือไม่ทิ้งลูกค้าจะมีปัญหาอะไรเขาจะดูแลเขาจะบริการและมีศูนย์ทั่วประเทศในบรรดาอะไหล่รถยนต์เนี่ยแน่นอนว่าใช้นานต้องเปลี่ยนมันก็ต้องดูว่าราคาเป็นไงแตกต่างปรากฏอีซูซุนี่น่าจะถูกกับเขานะก็แนะนำนะครับว่าถ้าท่านสนใจรถนะ7ที่นั่งนะถือว่าเป็นรถใหญ่ก็ขอแนะนำนะครับAll New Mu-X ครับนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็นะไม่ผิดหวังครับขอบคุณครับ